เดียวและร้อนเกินไป ลุคนี้ยกพริกมาทั้งสวน ก้อย อรัชพรโสดแล้วแซ่บมากเซ็กซี่เกินต้านจนนิกกี้ ณฉัตรโผล่คอมเมนต์ด้านแฟนคลับเชียร์ฝ่ายชายให้จีบเลย วันนี้ 25 เมษายน 66 ไทม์ไลน์เดือด เป็นไฟร้อนแรงสู้กับอากาศประเทศไทย สุดเมื่อนักแสดงสาวสวยมากความสามารถก้อย อรัชพรโภคินภากรที่ตั้งแต่โสดก็เหมือนเปิดโหมดความแซ่บสวยวันสวยคืน แถมดีกรีความเซ็กซี่ก็ไม่ธรรมดา ล่าสุดเจ้าตัวก็โพสต์ภาพลงไอจีเอาความแซ่บมากฝากแฟนๆกันอีกแล้วบอกเลยว่าปังมาก งานหน้างานผมคือจึ้งใจสุดๆบอกเลยว่าลุคนี้ต้องให้10 10 10ที่สำคัญคืองานชุดที่ทำเอาแฟนๆต้องกรี๊ดเพราะเซ็กซี่ตัวแม่ตัวมัมฮอตปลอดแตกไม่ไหวแล้ว ด้านแฟนๆและเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงก็ต่างเข้ามากดถูกใจและคอมเมนต์ชมความแซ่บของสาวก้อยรวมไปถึงคอมเมนต์จากอดีตหวานใจหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรที่เข้ามากดถูกใจและคอมเมนต์ภาพของสาวก้อยด้วยเช่นกัน โดยนิกกี้ได้คอมเมนต์ภาพดังกล่าวว่า นึกว่า BIBI ศิลปินเกาหลีชื่อดังหน้าหมวยทำเอาแฟนคลับของทั้งคู่แหกถูกใจคอมเมนต์ของหนุ่มนิกกี้กันสนั่น รวมทั้งแซวนิกกี้อีกว่า จีบเลยค่ะ เรียกว่าแม้จะยุติความสัมพันธ์ลดสถานะเหลือเพียงพี่น้องที่ดีต่อกัน ก็ยังมีแฟนๆที่คอยสนับสนุนทั้งคู่และลุ้นว่าจะมีโอกาสกลับมาคบกันใหม่ นั่นเองงานนี้จะมีลุ้น หรือไม่คงต้องให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงเองจะดีที่สุด